สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับยุคสมัยบาโรกนะครับ คีตกวีที่มีชื่อเสียงในยุคสมัยบาโรกนะครับ คนแรก โยฮัน พาเคเบลนะครับ เป็นนักดนตรีชาวเยอรมัน เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคีตกวีและนักเล่นออร์แกนที่สำคัญคนหนึ่งในช่วงยุคกลางของยุคบาโรกนะครับ ผลงานที่เป็น ที่เลื่องลือของ เขาก็คือ Canon in D นะครับ มักนิยมเล่นในเปียโนนะครับเพลงนี้ คนที่สองนะครับ เฮนรี่เพอร์เซลนะครับ เฮนรี่เพอร์เซลนะครับ เป็นคีตกวีผู้ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของอังกฤษเลยนะครับ ในปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ <coughs> เป็นคีตกวีที่โดดเด่นที่สุดของยุคบาโรก มีอายุเพียง สามสิบหก ปีก็เสียชีวิตลง แต่ได้สร้างผลงานที่มีชื่อเสียงไว้มากมาย เพอร์เซลสามารถแต่งเพลง Sweet Try Now I Now Resign ได้ตอนอายุ แปด ขวบนะครับ ผลงานชั้นเยี่ยมออกมามากมายเหมือนกันนะครับ จึงสมญานามเฮนรี่เพอร์เซลว่าเป็นโมซาร์ทแห่งอังกฤษนะครับ เครื่องดนตรีสมัยบาโรกนะครับ
วิโอลาเป็นเครื่องดนตรีในตระกูลเครื่องสายที่มีรูปร่างคล้ายไวโอลิน แต่มีขนาดใหญ่กว่า นิยมเล่นในวงออร์เคสตราและวงเครื่องสาย ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากโลกตะวันตก เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีตระกูลไวโอลิน ประกอบไปด้วยไวโอลิน วิโอลา เชลโล และดับเบิลเบส โดยวิโอลามีระดับเสียงต่ำกว่าไวโอลิน แต่สูงกว่าเชลโลและดับเบิลเบส ไวโอลินนั้นถือกำเนิดขึ้นในประเทศอิตาลีในช่วงก่อนเริ่มยุคบาโรกเล็กน้อย แต่กลับมามีบทบาทเต็มที่ในช่วงกลาง และมีอิทธิพลสูงสุดเหนือเครื่องดนตรีอื่น ในฐานะสมาชิกหลักของวง เครื่องสายในช่วงปลายยุค และครองความเป็นหนึ่งตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบัน ลิวต์เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ยุคกลาง มีลักษณะกลมรี คล้ายขวดลูกแพรผ่าครึ่ง โดยปกติทั่วไปจะมีตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด สาย นิยมใช้เล่นได้ทั้งบรรเลงเดี่ยวหรือกลุ่มวงดนตรี ลิวต์มีบทบาทพอสมควรในยุคบาโรก โดยเฉพาะในดนตรีราชสำนักฝรั่งเศสในยุคบาโรก ออร์แกนเป็นเครื่องดนตรีที่มีมาตั้งแต่สมัยโรมัน คำว่าออร์แกนนั้นก็มาจากภาษาละติน ซึ่งเป็นชื่อเล่นที่ใช้เรียกเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เป็นเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด เพื่อใช้เป็นการแสดงบรรเลงเวลามีการแสดงละครสัตว์ หรือการต่อสู้ในสนามกีฬาโรมัน เมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายในราวคริสตศตวรรษที่ ห้า จักรวรรดิโรมันตะวันออก ก็ได้รับวัฒนธรรมการเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้ติดมาด้วย เป็นจักรวรรดิที่นับถือศาสนา ดังนั้นเครื่องดนตรีนี้จึงได้มีบทบาทเข้าไปอยู่ในวัฒนธรรมการขับร้องเพลงสวดในโบสถ์ทางคริสตศาสนา นับแต่นั้นเป็นต้นมา รีคอร์เดอร์เป็นเครื่องดนตรีที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่สุดประเภทหนึ่งในดนตรียุคบาโรก ในช่วงกลางและปลายยุคบาโรก ก่อนที่จะถูกแทนที่โดยฟลุตอย่างสิ้นเชิงในต้นยุคคลาสสิก รีคอร์เดอร์เป็นที่นิยมที่ใช้ในการบรรเลงเพลงเดี่ยวและกลุ่มวงดนตรี คำว่าบาโรกมาจากคำว่า บาโรโค ในภาษาโปรตุเกส ซึ่งหมายถึงไข่มุกที่มีสัณฐานเบี้ยว เจคอบ เบิร์กฮาร์ดเป็นคนแรกที่ใช้คำนี้เรียกสไตล์ของงานสถาปัตยกรรมและจิตรกรรมในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่เต็มไปด้วยการตกแต่ง ประดับประดา และให้ความรู้สึกอ่อนไหวในด้านดนตรี ได้มีผู้นำคำนี้มาใช้เรียกสมัยของดนตรีที่เกิดขึ้นในยุโรป เริ่มตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด และมาสิ้นสุดลงราวกลางคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งเป็นเวลาร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เนื่องจากสมัยบาโรกเป็นสมัยที่ยาวนาน รูปแบบของเพลงจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา อย่างไรก็ตาม รูปแบบของเพลงที่สามารถกล่าวได้ว่าเป็นลักษณะเด่นที่สุดของดนตรีบาโรกได้ปรากฏในบทประพันธ์ของ เจ เอส บาค และยอร์ช เฟรเดริก เฮนเดล ซึ่งคีตกวีทั้งสองคนนี้ได้แต่งขึ้นในช่วงเวลาครึ่งแรกของศตวรรษที่ สิบแปด สมัยบาโรกคีตกวีส่วนมากได้เลิกนิยมสไตล์โพลิโฟนีในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ซึ่งแนวขับร้องแต่ละแนวในบทเพลงจะมีความสำคัญทัดเทียมกันและหันมาสนใจสไตล์โมโลดี้ ซึ่งในบทเพลงจะมีแนวขับร้องเพียงแนวเดียวดำเนินทำนองและมีแนวสำคัญที่เรียกในภาษาอิตาเลียนว่า เบสโซคอนตินิโอ ทำหน้าที่เป็นเสียงคลอเคลื่อนที่ตลอดเวลาประกอบทำให้เกิดคอร์ดขึ้นมา
ดนตรีในสมัยนี้จะอยู่ประมาณ คศหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ช่วงระยะเวลานี้ทวีปยุโรปมีการเปลี่ยนแปลงทุกด้านไปในทางที่ดีขึ้น ดนตรีในสมัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสมบูรณ์ ดนตรีศาสนา ดนตรีชาวบ้านมีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียม สีสันในบทเพลงนี้มีวงดนตรีใหญ่ขึ้น มีการนำเครื่องดนตรีมาใช้อย่างหลากหลาย เพลงในยุคนี้จะมีจังหวะต่ำสม่ำเสมอมาก ทางด้านการประกอบเสียงมีการใช้เสียงหลักที่แน่นอน เพลงแต่ละเพลงจะต้องอยู่ในกุญแจหนึ่ง เช่น เริ่มต้นด้วยกุญแจ ซี นักประพันธ์เพลงในยุคนี้นิยมทำทำนองสั้นๆ มาบรรเลงมาบรรเลงซ้ำๆกันโดยเลียนแบบให้สูงขึ้นหรือต่ำลงเป็นลำดับ หรือไม่ก็ซ้ำอยู่ในระยะเดียวกัน ในด้านจังหวะทำให้การกระชับมากขึ้นโดยมีใช้การใช้เครื่องหมายกำหนดจังหวะ ซึ่งใช้เป็นเพลงทั้งเพลงในการร้องเพลงและบรรเลงบรรเลงเพลง เป็นเพลงที่มีทำนองสลับซับซ้อน มีลวดลายมาก นอกจากนี้การเขียนเพลงแบบโฮโมโฟนีคือการประสานเสียงที่มีทำนองหลักหนึ่งแนว มีแนวเสียงอื่นเป็นประกอบ ได้รับพัฒนาการอย่างสมบูรณ์ ในยุคนี้นักประพันธ์เพลงหลายท่านได้สร้างสรรค์ผลงาน โดยใช้หลักการประกอบเสียงแบบโฮโมโฟนีผู้ที่มีชื่อเสียงมากในฐานะที่เป็นผู้บุกเบิกประพันธ์เพลงแบบบรรเลงในยุคนี้คือวิวาลี วิวาวิวาร์ดี เพลงเขาส่วนใหญ่เป็นเพลงประเภทคอนแชร์โต ซึ่งเพลงเป็นเพลงสำหรับเพลงเดี่ยวคนเดียว ส่วนเพลงที่มีเดี่ยว สองถึงสี่ คน เพลงประเภทนี้เรียกว่าคอนแชร์โตกรอสโซ ยุคนี้เป็นยุคที่เริ่มเขียนอุปอุปรากรขึ้น ผู้ที่มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ทางด้านอุปรากรคือมอนทิเวอร์ดี กลุ่มของพวกเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ